คลิปนี้แยมส้มก็จะมาพูดถึงเรื่องของประเภทของเครื่องแต่งกายนะครับที่เราจะใช้ในหนังละครหรือภาพยนตร์นะครับว่ามันมีกี่ประเภทนะครับซึ่งในครั้งนี้เราจะพูดถึงเครื่องแต่งกายประเภทที่หนึ่งก็คือเครื่องแต่งกายย้อนยุคหรือว่าเครื่องแต่งกายตามประวัติศาสตร์นะครับหรือ period costume นะครับซึ่งเมื่อเราอ่านบททุกอย่างเรียบร้อยแล้วเรารู้ว่าบทละครของเราเนี่ยอยู่ในช่วง period ไหนช่วงไหนนะครับเราจะมีการทำการหาข้อมูลก่อนเลยว่าเครื่องแต่งกายในยุคนั้น silhouette เป็นยังไงมีในอยู่ในสภาวะแวดล้อมยังไงนะครับอย่างเช่นถ้าเราได้ทำงานในช่วงแบบกรีกโรมันอะไรพวกเนี้ยในการหาข้อมูลยุคนั้นก็คือยังไม่มีข้อมูลภาพถ่ายใดๆเราก็ต้องมีการหาข้อมูลจาก ประติมากรรมรูปปั้นใดๆนะครับงานพวกแบบ แกะพันแกะสลักตามผนังอะไรอย่างเงี้ยก็คือยกตัวอย่างนะครับแล้วก็ยุคถอยลงมาหน่อยก็คือจะมีการเริ่มวาดรูปและศิลปินต่างๆก็จะวาดรูปแข่งกันบ้านคนรวยก็จะต้องมีการแบบโอเคเอารูปไปแปะไว้อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่เราเอามาใช้ในการทำงานได้นะครับและถอยลงมานิดนึงมีการถ่ายภาพแล้วนี่ก็คือเป็นข้อมูลที่ดีเลยนะครับที่เราเอามาใช้ในการอ้างอิงในการทำงานแต่ใดๆเนี่ยครับในยุคนี้ก็คือในห้องสมุดมีแบบหนังสือต่างๆเว็บไซต์ต่างๆนะครับหรืออะไรต่างๆมันก็จะมีข้อมูลที่เขียนไว้อย่างละเอียดมากว่าในการหายุคนั้นยุคนี้เป็นยังไงนะครับเราต้องมีการศึกษาหาข้อมูลว่าพีเรียดยุคนั้นเป็นยังไงเพราะว่าในการหาข้อมูลพวกนี้เราจะยึดจากบทหนังที่เคยทำมาแล้วไม่ได้นะครับหรือละครที่เคยทำมาแล้วไม่ได้เราจะต้องมีการเข้าหาข้อมูลเองเลยนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าคนก่อนหน้านี้เขาออกแบบหรือตีความยังไงอย่างที่เคยพูดไปหลายคลิปแล้วว่าเราจะต้องมีการเริ่มสตาร์ททำงานเองทั้งหมดหาข้อมูลเองทั้งหมดและพัฒนามาสู่การตีความของเราเลย ในการที่จะถ่ายทอดไปใน sketch design ของเรานะครับแล้วก็ภาพรวม mood and tone ทั้งหมดนะครับนี่ก็คือเรื่องของเอ่อ การออกแบบ costume ประเภทแรกก็คือย้อนยุคนะครับแล้วก็ยกตัวอย่างเรื่องที่เรารู้จักกันดีในไทยก็คือเรื่องสี่แผ่นดินละกันนะครับเพราะว่าแม่พลอยเนี่ยจะมีช่วงอายุอยู่ถึงสี่รัชกาลนะครับคือห้าจนถึงรัชกาลที่แปดนะครับซึ่งรัชกาลที่ห้าเนี่ยแม่พลอยจะเป็นช่วงที่เด็กๆนะครับและอยู่ในวังก็คือสาวชาวรั้วสาวชาววังสภาวะแวดล้อมเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยพอช่วงรัชกาลที่หกรัชกาลที่เจ็ดนะครับแม่พลอยก็คืออยู่ในช่วงรัชกาล มีการปฏิรูปปฏิวัติใดๆนะครับมีการรับวัฒนธรรมของต่างชาติเข้ามาบ้างอย่างเงี้ยแม่พลอยก็จะมีการแต่งตัวยังไงและ คนและ รายรอบแม่พลอยจะแต่งตัวยังไงอะไรแบบนี้ก็ต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับว่าเขามีหน้าที่การงานยังไงเขาอยู่ย่านไหนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ช่วงบั้นปลายชีวิตของแม่พลอยคือรัชกาลที่แปดเข้าเก้านะครับก็คือว่าเป็นช่วงที่แม่พลอยแก่แล้วนะครับเขาอาจจะยังอิงความเป็นเป็น แฟชั่นโอแฟชั่นมาอยู่ไหมหรือคนรอบตัวของเขาอีกเหมือนกันเขาจะอยู่กับสภาวะแวดล้อมคนที่แต่งตัวยังไงอะไรประมาณนี้นะครับก็จะยกตัวอย่างคร่าวๆนะครับว่าการหาข้อมูลแล้วก็ตีความนะครับเพื่อทำงานกับละครพวกนี้มันต้องมีความแม่นยำในเรื่องของการหาข้อมูล research นะครับอย่างเข้าใจซีเรียสอย่างถี่ถ้วนจริงๆนะครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับคนทำงานหรือคนชอบเรื่องของการทำงานกับเครื่องแต่งกายไม่มากก็น้อยนะครับและก็ยังคงต้องการคำติชมหรือคำแนะนำจากทุกคนอยู่นะครับว่าเป็นยังไงบ้างพูดรู้เรื่องไหมอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณมากครับ